สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่นตามกลุ่มไปเรื่อยครับ ตามกลุ่มไป วันนี้จะไปไหนไม่รู้ครับ ไปครับไป มุ่งหน้าเส้นเดิมครับ วันนี้ยังมุ่งหน้าไปที่แม่วางอยู่ เราจะไปต่อที่ไหนว่ากันอีกทีครับ โอเคครับวันนี้เราตามกลุ่มนะครับ ตามกลุ่ม 30 ไป6หัวลากครับ6หัวลาก7หัวลาก นะครับ เดี๋ยวถึงแม่วางก็ว่ากันอีกทีนึง นะครับไป ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ ไปครับไป สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับ เราจะตามกลุ่มไปนะครับ วันนี้เราจะตามกลุ่มไปที่แม่วางนะครับ แล้วไปต่อที่ไหนอย่างไร ตามกันไปดูอีกทีครับ ตามกันไปดูอีกทีนึง ครับคนมักปั่น Channel นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับ ไปครับไป ตามกลุ่มอยู่ ไปครับไป ตอนนี้เราก็เลียบคันคลองอยู่นะครับ เอาเส้นเลียบคันคลอง มุ่งเข้าหางดงครับ ต่อแม่วาง ปั่นกันยาวๆสักหน่อย ไปครับไป ตามอยู่ ไปครับไปไล่อยู่ ตามกลุ่มอยู่ครับ นะครับไปไล่อยู่ไล่อยู่ ตามอยู่ ผ่อนละ ผ่อนละผ่อนครับ ผ่อนละผ่อนนิดเดียว ไปครับไป ไปครับไล่อยู่ตาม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 อยู่ ไปครับไล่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  ไปติดไปเร็ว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  ไปครับไป แยกน้ำมาหลวงนะครับ ออกแยกน้ำมาหลวงแล้วมืดหน่อย ไปครับไปเขาทำไฟอยู่นะครับทำอุโมงค์อยู่ ไฟหรือไม่มี โอเคครับถึงมันแม่ มีไฟแล้วครับ มีไฟสว่างแล้วไปครับไปตามอยู่ ตามกลุ่มอยู่ตามกลุ่มอยู่ <laughs> โอเค มาหกครับ ขาดหนึ่ง ครับ ถึงแยกไม่วางแล้วนะครับ ถ้ามาถึงแยกไม่วางแล้ว ไปเขียวครับแป๊บเดียว นะครับไปตามอยู่ แยกไม่วางนะครับ ไปครับไป ตามกลุ่มอยู่ครับตามกลุ่มอยู่ เราจะไปแวะทานกาแฟก่อนนะครับ โอเคครับผ่อนแล้ว ผ่อนนะครับผ่อนแยก ไม่วางครับผ่อนแยกไม่วาง ทานกาแฟแป๊บนึงพักทานกาแฟครับ ไปครับไปร้านกาแฟแป๊บนึงครับ ถึงแล้วปั่นชิวๆมากินกาแฟครับวันนี้อาบกันสนุกสนุก ครับอาบกันสนุกสนุก ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอเคเราวนมาถึงแยกแม่วางนะครับวนกลับมาถึงแยกแม่วางแล้วไฟเขียวพอดีเลยนะครับ สาวๆนะครับ ไปสาวๆหน่อย <laughs> ครับ โอ้โหมาเยอะนะครับ ม่อนมาลีเยอะครับวันนี้ นะครับ สาวสวยม่อนมาลีครับ วันนี้ที่ม่อนมาลีก็เริ่มเดินทางกลับบ้านแล้วกลับแล้วนะครับเราจะเดินทางต่อครับสวัสดีครับผม ครับ <laughs> นี้เราออกจาก ที่มาลีนะครับออกจากม่อนมาลีมาแล้วครับ ท้องฟ้าสว่างนะครับสว่างแล้ว ไปครับไปเราจะไปหัวลินนะครับ ไปที่หัวลินดู มีใครมาบ้างหรือเปล่าไม่รู้ครับ นะครับ วันนี้ออกมาเจอกลุ่มครับเจอกลุ่มแถวค้างดง จะเข้าหัวลินเหมือนกัน ครับไป นะครับตามกลุ่มหางดงเข้าหัวลินครับ ย้อนแสงมืดครับ ครับ
หัวลินนะเจ้าหัวลินเจ้า
ครับหัวลินครับ ครับ ครับสวัสดีครับ นะครับไป เราจะไปที่หัวลินนะครับ ไปที่ร้านกาแฟ น้องเอมอนสักหน่อยครับที่หัวลินครับไปครับไป บรรยากาศสวยครับบรรยากาศสวยมาก เช้านี้บรรยากาศสวยครับไปครับไป สวัสดีครับ อากาศร้อนครับ สูตรต้มน้ำชา
อันนี้กัญชา
กัญชา
มันนั้น ยังมันเป็นของเก่าด้วย
สูตรเก่า
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้
วันนี้มันมารี ปีดารินมาแอลครับวันนี้ ปีดารินมาแอล สาวหางดง สาวหางดงมาแอลวันนี้ <laughs> สาวหางดง <laughs> วันนี้เงียบครับร้านกาแฟทุกร้านเงียบวันนี้ ที่แม่วาง เงียบมากครับ <laughs> บรรยากาศที่หัวลินนะครับ วันนี้เงียบครับเงียบมาก วันนี้รอกลุ่มก่อนครับ วันนี้จะเป็นวันที่10นะครับวันที่10จะมี งานนะครับ น้องก็ตั้งต้นพระป่าไว้ วันที่10นะครับที่วัดหัวลินนี่เอง วันที่10เรียนเชิญกับ นักปั่นทุกท่านนะครับมาแวะที่หัวลินจะ มีกาแฟ ทานฟรีครับ บุฟเฟ่ วันนั้นนะครับ ร่วมทำบุญกัน โอเคครับ
อบอุ่นอบอุ่น ในหัวลิ้นอบอุ่นครับ
ครับผม นะครับตอนนี้เราออกจากหัวลินนะครับเราเดินทางออกจากหัวลินแล้วเราจะกลับ บ้านหางดงนะครับไปกับ กลุ่มพี่ดารินนะครับ ตอนนี้เราจะกลับไปกับกลุ่มพี่ดาริน กลับหางดงครับ ไปเบาๆครับเบาๆกลับบ้านเลยครับ นะครับป่ะ เราออกจากหัวลินนะครับวันนี้ปั่นเที่ยวก็แล้วกันครับวันนี้ ไม่มีทริปไปไกลๆครับ เรามากับแม่วะมาแม่วาง หัดกันสนุกๆกับกลุ่ม30นะครับ มาแวะกินกาแฟ เลยเที่ยวแยกแม่วางนะครับเที่ยวแยกแม่วางสักหน่อย แล้วก็เข้ามาที่หัวลิน ตอนนี้กลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ปั่นเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆวันนี้ปั่นเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ครับนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านกับกลุ่มพี่ดารินหางดงนะครับกลุ่มหางดง ไปครับกลับบ้านแล้วครับไปเดินทาง วันนี้ปั่นสบายๆครับกลับบ้านพร้อมกลุ่มหางดงครับ วันนี้ไม่มีกลุ่มที่จะไปเที่ยวไหนครับ ไม่มีกลุ่มที่จะไปเที่ยวไกลครับ ไกลๆไม่มี เรามาถึงหางดง เรามาถึงแม่วาง แล้วก็ปั่นกลับครับ วันนี้ปั่นกลับชิวๆ ไปกับกลุ่มพี่ดารินนะ พี่สาวหางดงพี่สาวที่อยู่หางดง กลับบ้านครับไปครับไป นะครับ เราเข้าไม่วางเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปกันคลองเหมือนเดิม เลี้ยวกันคลองกลับบ้านครับ เราไฟแดงแป๊บนึง นะครับไปกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้เราออกจากแยกแม่วางมาแล้วนะครับ เราออกจากแยกแม่วาง เราจะไปน้ำหลวงนะครับ แล้วเข้าหางดงเลย นะครับไป ปั่นเบาๆครับสบายๆ กลับบ้านแล้ว ไปตอนนี้มาถึงน้ำหลวงนะครับ กลับมาถึงน้ำหลวงแล้ว รถหนักครับรถเยอะ นะครับยังตามอยู่ ตามกันไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อันนี้เราปั่นพร้อมพี่ดารินนะครับกลับหางดงกัน ปั่นเบาๆครับกลับบ้าน ไปครับไป
เลยเลย
ไปครับไปตามไปตามไป หลังมีครับ หลังมีสาม ครับ หลายอยู่ ตามไปครับ ขากลับมาย้อนแสงนะครับ แล้วปั่นย้อนแสง มืดหน่อยครับ จะมองไม่ค่อยเห็นครับนี่นะครับไปตามอยู่ มาแล้วพี่ไปเลย อ๋อจะเข้า เราข้ามเขตจังหวัดน้ำข้าม เราจะเข้าตรงคันคลองหางดงนะครับไปครับไป ครับ <laughs>
บ้านจะถึงบ้านแล้ว
ครับผม นะครับไปตามพี่เข้าไปครับ ย้อนแสงมองไม่เห็นนะครับยังตามอยู่ เราจะเข้าด้านหลังเทศบาลนะครับเทศบาลหางดง เส้นหลังเทศบาลหางดงครับ อ๋อบ้านลงวัวที่นี่ก็มี บ้านลงวัว ครับบรรยากาศสวยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้บรรยากาศสวยเหมือนกัน นะครับไปตาม กลับบ้านอยู่ครับตามพี่เขากลับบ้านอยู่ นะครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้เราปั่นชิวๆไปหางดงนะครับตามกลุ่ม30ไปหางดง ไปแม่วางครับตามกลุ่ม30ไปแม่วาง นี่กลับบ้านแล้ว โอเคครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมาปั่น Channel ครับ กลับบ้านแล้วนะครับกลับบ้านแล้วครับ ครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับพี่บ๊ายบายครับกลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบายพี่กลับบ้านแล้วครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่อยมาไหมคะเนี่ย
มาครับ
อ๋อโอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับ